สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Ford K9 นะครับผมจากเพจเช็คโปรโมชั่น Ford Ranger โปรแรงๆนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว XL Street นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 669,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับเจ้า XL Street ตัวนี้นะครับมีอะไรดีบ้างนะครับผม อย่างแรกนะครับ จะเป็นตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับผมจะมีสีส้มตัดด้วยนะครับ เพื่อความดุดันของตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเจ้าตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่นี้นะครับผมจะเป็นตัวระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่า รังผึ้งนะครับจะมีรอยถี่ที่เยอะขึ้นนะครับผมสามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ XL Street จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ XL เลยนะครับผมเอาใจสายซิ่งไปเลยนะครับผม ไฟนะครับผมไฟจะเป็นตัว Multi Reflector นะครับ ตัวนี้เลยนะครับผม มาในส่วนเรื่องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผม จะเป็นเครื่องจุด2 2.2 ลิตรเทอร์โบนะครับผมจะมาด้วยแรงม้านะครับ 163 แรงม้านะครับ แรงบิด อยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับผม เอาใจสำหรับวัยรุ่นสายซิ่งไปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับพิเศษคือจะมีลายคาดตรงกลางมาด้วยนะครับ จะเป็นลายเดียวกับตัวที่ใช้ในสนามเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับลายนี้ครับ ส่วนล้อนะครับล้อจะเป็นล้อสีดำนะครับไม่ทราบว่าลูกค้าเห็นไหมนะครับนี่ล้อนะครับล้อจะเป็นล้อสีดำนะครับ มาจากโรงงานเลย เป็นล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เรื่องช่วงล่างนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ช่วงล่างนะครับลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเพราะสำหรับเจ้าตัว Ford Ranger XL Street นะครับหรือว่าไม่ก็ Ford Ranger ทุกรุ่นนะครับ ช่วงล่างจะเป็นแบบแชสซีชิ้นเดียวนะครับ มาจากโรงงานไม่มีการมาต่อแชสซีด้านนอกนะครับ อันแหนบนะครับจะเป็นแหนบขนาดใหญ่นะครับผมช่วยในเรื่องช่วงล่างที่แข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัว Ford Ranger ทั้งหลายนะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีลายคาดอยู่ตรงกลางด้วยนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว XL Street ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายใน XL Street คันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ภายในนะครับผมก็จะตัวนี้เลยนะ XL Street คือ จะมาพร้อมจอนะครับผมขนาด 8 นิ้วนะครับผมแล้วจะเป็นตัวเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าแบบผ้าแบบพิเศษนะครับผม แคปนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดได้นะครับแคป เนี่ยครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม พวงมาลัยนะครับจะมาพร้อม multifunction ทุกอย่างเลยนะครับผมยกเว้น cruise control นะครับ ตัวนี้จะยังไม่มีนะครับ พวงมาลัยจะเป็น power ไฟฟ้านะครับ ช่วยผ่อนแรงในการขับขี่นะครับผม เวลาลูกค้าขับขี่นะครับ ลูกค้าเวลาถอยหรืออะไรครับพวงมาลัยจะเบามากครับ แต่ว่าถ้าลูกค้านะครับ เวลาขับรถ ไปที่ความเร็วมากๆนะครับพวงมาลัยจะหนักตามความเร็วที่ลูกค้าขับนะครับผม สำหรับเจ้าตัว XL Street ตัวนี้นะครับผมตอนนี้นะครับ แคมเปญเอาใจสายซิ่งเลยนะครับผม สำหรับเจ้า XL Street คันนี้นะครับ แคมเปญก็จะเป็นตัวใช้เงินดาวเพียง 9,900 บาทนะครับผมแถมฟรี ล้อแม็กแต่งนะครับพร้อมชุดโหลดเตี้ยนะครับอุปกรณ์พื้นฐานครบนะครับ ยังไงวันนี้ท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเจ้าตัว XL Street ตัวคันนี้นะครับผมยังไงก็สามารถติดต่อนายได้นะครับผมนายจะทิ้งเบอร์ลิงก์เบอร์และ ID ไลน์ไว้ด้านล่างนะครับยังไงวันนี้นายขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ